ดูเหมือนว่าคดีจะพลิกนะคะ เพราะล่าสุดศาลอุทธรณ์สหรัฐคืนอำนาจให้คุณโดนัลด์ทรัมป์สามารถใช้ภาษีตอบโต้ได้ต่อเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากที่เมื่อวานศาลการค้าสหรัฐนั้นมีการระงับการใช้นโยบาย เพราะมองว่าเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตค่ะ ขออ้างอิงข้อมูลนี้จากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะว่าศาลอุทธรณ์รัฐบาลกลางสหรัฐได้มีคำสั่งระงับคำตัดสินของศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐเป็นการชั่วคราว ที่เมื่อวานได้มีการระบุว่าการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นผิดกฎหมาย และก็เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตค่ะ ซึ่งคำสั่งนี้ก็เลยมีผลทำให้คำตัดสินของศาลการค้าที่ระงับภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ ไม่สามารถนำมาบังคับใช้ได้เป็นการชั่วคราว และทำให้รัฐบาลทรัมป์ยังคงสามารถบังคับใช้ภาษีสินค้านำเข้าได้ต่อเป็นการชั่วคราวค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการจากศาลอุทธรณ์รัฐบาลกลางสหรัฐว่าจะเป็นคำสั่งระงับแบบถาวรหรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เตรียมยื่นเรื่องต่อศาลสูงสุดของสหรัฐ หากไม่ได้รับการระงับอย่างถาวรจากศาลอุทธรณ์รัฐบาลกลางค่ะ และเมื่อวานก็ได้ความเห็นจากคนในทำเนียบขาวอย่างคุณปีเตอร์นาวาโรนะคะ ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นมือขวาของคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีความคิดแบบสุดโต่งที่จะผลักดันนโยบายภาษีสินค้านำเข้าสหรัฐอีกด้วยค่ะ เขาได้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าถึงแม้เราจะแพ้คดี เราก็จะใช้วิธีอื่นในการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เราก็จะต้องรอติดตามข่าวกันค่ะ